ครับ
เอ่อเมล็ดพันธุ์นะครับถ้าสังเกต เมล็ดพันธุ์ผลข้าวผลนะครับจะดูนะ ดูต้นต้นที่สูงสูงขึ้นมานี่
อืมอ่าอย่างอย่างอย่างตัวเนี้ยครับ
ครับอยู่ตัวนี้ครับ
อันนี้คือตัวผลแล้วมันก็ครับอ๋อที่มัน
ครับครับนี่ตัวละ
มันจะสูง
อันนี้ปัจจัยของมันละ
สูงขึ้นมากว่า
ครับ แต่เราต้อง
อ๋อ
ต้องออกทั้งต้นนะครับ
เอาออกก็คือทั้งกอตัวนี้เลย
ทั้งกอเลยครับ
เพราะฉะนั้น อย่างอย่างตัวนี้เนาะกอกอของตัวนี้ก็เอาออกหมดเลย
ครับ
อืม
ต้องเกี่ยวออกหมดเลย
ครับ
จะเอาก้าตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้มันเอ้ยมันนี้เสียดายเว้ย
<laughs> จะเอากันนี้ออกไปใจเนาะ
ปัจจัยครับ ครับ
ต้องทั้งกอทั้งตัวนี้เลยอืมอันนี้คือมันจะสูงกว่าสูงกว่าต้นอื่นๆนะครับเนาะ
ทั้งกอออกหมดเลยครับ นี่ครับเป็นมันจะมี
อ๋อนี่เป็นแมง
แมงอีบี้ครับ
แมงอีบี้
ครับนี่นี่ลอกคราบไปละ
ไอตัวอ่อนของมันมันลอกคราบเป็นอีบี้ไปละ
ครับ
แสดงว่าตัวเนี้ยยังอยู่ในนาเราอยู่
ครับอยู่ในนาคือนี่คือ
อืม
คือเราไม่ได้ใส่สารเคมี
ครับ ครับ
แมงมุมนี่มันก็บาดตาย
และแมงอีบี้เนี่ยก็แมงปอไอ้ตัวเนาะก็คือจะเป็นตัวช่วยในการกำจัดแมลงของเขาโอ้
ครับแมงปอ ครับ
ตัวอ่อนมันจะขึ้นมาลอกคราบอยู่บนนี่เนาะครับ
ครับ
อ่าอันนี้จะเป็นการดูพันธุ์ผล
เข้า
ครับ
ใบมันจะเรียวตรงนะครับเข้าถ้าบะเป็นเนี่ยนะครับเข้าที่สมบูรณ์
อันนี้คือความสมบูรณ์
ครับ
แสดงว่าถ้าสมบูรณ์เนี่ยมันจะดูได้
ดูใบของมันนะครับ
ครับ
มันจะบะ บางมันบางงิกบางงอยครับ
ครับ
เนี่ยถ้าเข้าตัวนี้มันเนี่ยมันจึงมาเหมือนเปิ้ลฮะ ใบมันมัน
อืม
นี่คือเข้าปนนะมันบัดใจพันเปิ้ลละ
ครับ
เนี่ยใบมันนึง
งอ
นะครับ
อืม
เนี่ยครับใบ มันจะสูงเลยเปิ้ล
อืม ครับ
แต่ถ้าของเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลจะ
เรียวยาวสวย
อ่าครับเรียวยาว
อืม อันนี้เป็นการดู
ถ้าสังเกต เขาจึงจะหาถ้ามีแมงมีอย่างนี้นะมันจึงจะจับ
ครับ
แมงเอ่อผีเสื้อขาวๆไว้นะ มันถึงจะมีจับต้องดูตอนเช้า
อืม
เมื่อเช้าเมื่อแรง
แมงถ้าจะดูแมลงนี่ต้องดูตอนเช้าตอนแรง
ครับ ครับตอนเช้าตอนแรงเขาก็จะเอามือเขาลูบมันก็จะติดติดมือเขามาครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีแมงนะ
ก็ใช้มือลูบ
ครับ
มือต้องเปียกน้ำหน่อยครับอืมแล้วก็ลูบลูบดู
เปลี่ยนเลยนะครับลูก ถ้ามันมีนักเนี่ยมันจะติดมือเขามา
อืม
แล้วเวลามัน
ครับ
มันเป็นโรคนะครับมันก็จะส่วนมากถ้าเป็นใบไหม้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ครับ
โรคใบไหม้ ถ้ามัน ถ้ามันมีนักมันระบาดมันก็จะเหลืองไปหมดครับ
อืม
แต่อันนี้มันบะหมี่คือ ก็ดูที่ใบแล้วมันจะสมบูรณ์หมด
ครับ อย่างที่สูงสูง ที่มันออกมานี่อันนี้คือผลพันผลแล้วมั้งครับ
ครับพันผลนะครับ
เราจะเห็นว่าที่มันสูงมาก็คือที่เป็นรวงขึ้นมานี่นะครับเนาะ
ครับ เออนี่ผลมาแล้วครับ
อืมอันนี้คือตัวเนี้ยคือพันผลละ
ครับ
ต้องต้องต้องเกี่ยวออก
ต้องต้องเกี่ยวออกเลย
อืมครับ
อย่างพวกหญ้านี่นะ
อย่างเข้าหญ้านี่ก็ต้องออกเหมือนกัน
ต้อง ต้องลงเกี่ยวหมดครับ
อืมครับ
ก็สักระยะเนี่ยต้องลงหมดครับลงต้องเอาตั้งแต่
ครับ
คันนาไปเลย
ครับ